ใช้เทคนิคเทพได้ไหมครับพี่ขันติ
เทคนิคเทพยังไงเหรอฮะล็อกข้อสอบเหรอฮะ
เพราะว่า นะครับลอกข้อสอบเลยครับเพราะว่า <laughs> งบมันน่าจะดีไปพร้อมๆกันมันเหลืออีกงบหนึ่งป่ะครับที่ เค จี ไอ รู้สึกว่าจะยังไม่ออก
โบกผมคุณคุณนะอาถ้าที่ที่ที่เราอ่าเหมือนกับว่าที่เราจ้องจ้องกันก็มี เค จี ไอ กันอยู่ฮะแต่ว่า
ยังไม่ออกใช่ไหมฮะ
ยังไม่ออกนะยังไม่ออก
โอ้
นะ
งั้นเราลอกข้อสอบว่ามันน่าจะดีได้ไหมฮะ
<laughs> เออดี งบดีแต่ อาจจะต้องดูเรื่องของ valuation อะไรกันด้วยนะครับ
อ๋อครับดีมากพี่ขันติเนี่ยจริงๆจริงๆผมแค่ต้องการให้พี่ขันติพูดคำนี้แหละครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว ครับผมโอ้ ขอบคุณมากครับที่ชมนะ
อ่ารอดตัวไปครับ
ครับ ก็บางทีอาจจะแบบงบดีทำไม sell on fact อะไรอย่างเงี้ยนะฮะบางทีแล้วก็เพราะเพราะมันมีเรื่อง
ครับ
valuation เข้ามาอยู่ด้วยครับ
ครับผม
ส่วน ASP เป็นโบรกที่ออกวันนี้นะครับอีกโบรกหนึ่งนะครับก็ไม่ได้ต่างอะไรกับทางซิมิโก้เลยนะครับที่มีผลดำเนินงานที่ ดีขึ้นนะครับจากประมาณเกือบเกือบแปดสิบหกล้านมาสองร้อยสามสิบเอ็ดล้านเลยในไตรมาสสาม
ครับพริบตาเลยครับพี่ขันติครับ
ครับบวกหนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านหรือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เก้าเดือนก็เช่นกันฮะสี่ร้อยสามสิบห้าล้านมาห้าร้อยสามสิบเจ็ดล้านบวกมาหนึ่งร้อยสองล้านหรือ
ครับ
ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าอืม ดีฮะกลุ่มโบรกเกอร์ ก็ ครับทีนี้เอ่อก็ลองมาดูในส่วนที่เป็นรายละเอียดกันหน่อยละกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อผมทำนี่มารอไว้แล้วล่ะนะฮะจริงๆทำไว้ตั้งแต่ไตรมาสก่อนแล้วล่ะครับ คือถ้าสังเกตตรงนี้เนี่ย ซูมได้ไหมไม่ได้ได้แค่นี้อ่ะครับก็เป็นเรื่องของรายได้ถ้าสังเกตนะครับที่ผม mark ไว้หนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของรายได้ค่านายหน้า นะครับก็จะมีไตรมาสนี้แหละฮะสามร้อยเจ็ดสิบสามล้านนะครับอันนี้ผมไปแงะงบกำไรขาดทุนออกมาวางดูก็สังเกตฮะว่ามันก็มากกว่าหลายๆไตรมาสที่ผ่านมาเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
อืมตรงส่วนนี้นะฮะอ่าก็เรียกว่าดูโดดเด่นเดียวนะครับ ก็จากปริมาณการซื้อขายที่เขาแจ้งนะฮะบอกว่าก็มีการเพิ่มขึ้นนะครับก็ร้อยละสี่สิบเก้าจากตั้งอ่า สองพัน สองจุด สองพันสองร้อยสิบสาม ล้านเป็น สามพันสามร้อยห้า ล้านนะครับ ก็วันนี้ปริมาณซื้อขายของเขานะครับที่เพิ่มขึ้น นะ
ครับ
ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ ต้องบอกว่าพวกรายได้ค่าธรรมเนียมไตรมาสนี้ก็โอเคฮะก็ไม่เลวฮะก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านก็ถือว่าอยู่ในระดับใกล้เคียงกับหลายๆไตรมาสที่ผ่านมานะครับส่วนอีกอันนึงอันนี้ก็ต้องขีดเส้นไว้นิดนึงครับคือเรื่องของกำไรจากเงินลงทุนนะครับไตรมาสนี้มาก็หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านนะครับแล้วก็มีเรื่องของกำไรจากตราสารอนุพันธ์อีกหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านครับสองบรรทัดนี้นะครับซึ่งเขาก็มีคำชี้แจงอยู่เหมือนกันครับก็เขาก็บอกว่าเรื่องของ จากสภาวะตลาดหลักทรัพย์ที่ ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็เลยมีทำให้มีบรรทัดนี้เนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นในไตรมาสนี้นะครับก็บรรทัดนี้เลยให้สังเกตนะครับ
ครับผม
ครับก็บรรทัดอื่นๆไม่ค่อยมีอะไรที่เตะตาเท่าไหร่นะก็คือพูดง่ายๆว่าฝั่งรายได้เนี่ยค่อนข้างจะมาดีมากใน ไตรมาสสามนะครับเมื่อเทียบกับหลายๆไตรมาสที่ผ่านมานะครับเท่าที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับก็ ASP ก็ประมาณนี้แหละฮะ อ๋อพอดีผมไม่ได้ทำ ขออภัยฮะไม่ได้ทำไอ้ อี พี เอส รายไตรมาสมาให้ดูนะครับอ่ะดูข้างล่างก็ได้
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ติอันนั้นเป็น detail เดี๋ยวเราไปทำแล้วใส่ในห้องกรุ๊ปเอาดีกว่าครับ
อืม โอเคครับได้ครับ
นะครับจะได้เอ่อ executive นิดนึงฮะ
โอเคครับงั้นก็ข้ามไปแล้วกันก็เอ
ครับเออมี
ครับ
มีนิดนึงครับพี่สันติครับเอ่อพอดีเดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตทักทายบน YouTube นิดนึงนะครับ
ครับผม
ก็มีพี่น้อยเช้าๆครับแล้วก็คุณเน่งกระดอกคุณอัพเวิร์ดโปอัพคุณอัพเวิร์ดโปเนี่ย เอ่อผมโปรโมทให้นะครับ พอดีที่เขาเอ่อโพสต์บน
ครับ
Facebook ไว้นะครับ
ครับผม
ครับว่าประกาศขายเป็น iPhone หก นะครับ
โอเคครับ
สี Gold Gold นะครับเป็น Gold
ครับ
ครับก็เอ่อใครสนใจก็ติดต่อหลังไมค์ได้นะครับเดี๋ยวผมเป็นนายหน้าให้แล้วก็เดี๋ยวแบ่งเปอร์เซ็นต์กับ
ครับ
คุณอัพวาอีกทีหนึ่ง
โอเคครับ
<laughs> ราคา สองหมื่น ครับเป็น iPhone หก เอส เอ่อขนาด หกสิบสี่ กิกผมขออนุญาตแชร์หน้าจอกัน
โอเคครับ
เราจะได้ปล่อยของได้เร็วขึ้นนะอันนี้ผมว่าถือว่าช่วยกันทำมาหากินแล้วกัน
โอเค
ไม่ว่ากันนะเอาถือว่าโปรโมทให้นะครับ อ่านี่ครับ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 
อ่า ครับผม
เอ่อถ้าถ้าเอ่อไม่ว่ากันนะไม่รู้แหละเอาลงแล้วล่ะ ก็ iPhone หก ครับ หกสิบสี่ กิกนะครับเป็น Rose Gold เขาบอกสวยมากด้วยครับพี่สันติ
ครับผม
ครับก็สภาพ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คิดว่าแทบจะไม่ได้เปิดเครื่องเลยนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็ราคา สองหมื่น สองหมื่น เนี่ย หกสิบสี่ กิกก็ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ สภาพใหม่ด้วย
ครับ
โอ้ครับผมเอ่อไม่มีแผลแม้แต่จุดเดียวนะครับแล้วก็เจอกันที่เซ็นทรัลพระรามสองเซ็นทรัลพระรามสามเนี่ยอันนี้
ครับ
ก็ติดต่อได้ครับไลน์ก็คือไลน์นี้
ครับ ครับผม
นะครับติดต่อไปเลยแล้วผมก็คิดว่านี่ผมก็แซวไปครับหาเงินซื้อหุ้นแหละ
อืม <laughs>
ขับๆครับอ่ะประมาณนี้ครับอ่ะแล้วก็มีท่านหนึ่งครับเอ่อสวัสดีคุณชาติบันนะครับสวัสดีคุณไอยอนแมนแล้วก็สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
คุณอีอีสี่สิบหก
อีอี <chuckles> โอเค
สวัสดีคุณคณสนันนะครับแล้วก็เอ่อสวัสดีคุณชุติพัฒน์คุณรุตคุณเบิร์ตทันนะครับแล้วก็คุณนฤชิต เอ่อคุณอวัดโปบอกขอบคุณมากครับที่ช่วยโปรโมทนะครับ <laughs> สวัสดีคุณโคนันด้วย คุณโจติพัฒน์ถามว่าซิมิโก้กระแสเงินสดจากการดำเนินงานติดลบตลอดเป็นไปได้ไหมครับว่า holding ดึง cash ออก
ผมขออภัยฮะไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดขนาดนั้นจริงๆครับ
ผมเปิดดูให้ครับก็เป็นช่วงเวลาประมาณนี้ครับพี่ขันติ
ครับผม
ครับ ก็จะเห็นว่าเอ่อช่วงปีประมาณปีห้าแปดตัวเลขติดลบประมาณ แปดร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ดสาม
อืม
ล้านแล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ
อืม
อืมซึ่งในลักษณะของปีห้าแปดที่มีกิจกรรมการดำเนินงานติดลบเนี่ยอาจจะต้องย้อนไปดูสักหน่อยหนึ่งอันนี้ผมก็คิดว่าสำคัญครับขออนุญาตเปิดแล้วกันในเมื่อวันนี้มีหุ้น
ครับ อ่าโอเคครับ
ไม่กี่ตัว
ครับ
ครับก็จะถือว่าเป็นการเรียนรู้งบการเงินอะไรไปด้วยกันนะครับก็ไปดูไฟล์
ครับ
zip เลยครับ
ครับ
ไฟล์ zip Excel ก่อนตรวจสอบข้อมูลทางการเงินต่างๆปึ้งเด้งออกมานะครับ
ปึ้ง
เรียบร้อยป้างออกมานะครับเป็นไฟล์ Excel ก็มีงบแสดงฐานะการเงินงบกำไรขาดทุนนะครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็งบกระแสเงินสดอยู่ตรงไหนอ่ะ เอ่อ ไม่มี <laughs> มันมันไม่มีได้ด้วยเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ มันต้องมีแบบตรวจสอบกับไม่ตรวจสอบเปล่า
อันนี้ยังรู้สึกจะยังไม่ตรวจนะฮะมันต้องมีอีกรอบหนึ่งนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ
อ่าโอเคมีตรวจสอบแล้วอ่ะผมดู
เอาล่ะ
ที่ตรวจสอบแล้วนะครับปึ้งอยู่ในโฟลเดอร์โอเคครับ Excel เปี้ยงออกมา ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูครับในส่วนของกระแสเงินสดนะครับ
ครับ อ่า
บรรทัดของปีห้าแปดผมเปิดกว้างๆนะครับช่วยดูกันด้วยนะครับสำหรับ
ครับ
นักเรียนพวกช้อนหุ้นเด็ดที่เคยเรียนกระแสเงินสดไปแล้ว
ครับ
สวัสดีคุณชัยโรจน์สวัสดีคุณกิติศักดิ์คุณสุทธิสาคุณธานีคุณภวดี สวัสดีครับวันนี้น้ำมันพี่เสือมาแรงมากนะครับคุณณภัทรบอกไม่ทราบมีข่าวเดียวหรือเปล่าครับ เอ่อไม่มีอะไรครับผมว่ามันเป็นเรื่องของ valuation ของราคาแล้วก็ความคุ้มค่าที่ตลาดมองว่า
อืม
ไปเสาได้เสาเอาประมาณนั้นนะ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งครับเมื่อถึงจุดหนึ่ง
มันอาจจะเป็น ครับ เอ๊ะมันอาจจะเป็นว่าหลายวันที่ผ่านมาราคาน้ำมันมันขึ้นเปล่าแล้วช่วงนี้เห็นเมื่อเนี่ยเนี่ยเนี่ยวันเนี้ยเห็นราคาน้ำมันตกนะฮะ
ครับ
เนี่ยแกงแกงแกงขู่แกงขู่
<laughs> แอบพี่เห็นสิ เอออย่าแย่ผมเล่นดิผมยังไม่ได้ดูเลยอ่ะ ผมแค่ เกาะพี่เสือไปก่อน เอามาดูครับตัวเลขที่เป็นลบแปดร้อยอยู่ตรงนี้นะครับแปดร้อยสามสิบห้าล้าน
อาจารย์นุ้ยต้องซูมนิดนึงครับเดี๋ยวมันตัวตัวหนังสือมันยังเล็กอยู่ครับ
โอเคครับ
ครับผมโอเคพอดูได้ละ
ครับผมก็มีเงินสดที่ติดลบอยู่นะครับซึ่งในรายบรรทัดเนี่ยจริงๆต้องไปดูตรงนี้ฮะเป็น
โอเคฮะ ครับ
สินทรัพย์การดำเนินงานที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ
ครับผม
ซึ่งตัวเลขในวงเล็บเราก็ต้องอ่านในความหมายว่า สินทรัพย์การดำเนินงานเพิ่มขึ้นนะครับ
เพิ่มขึ้นแหมวงเล็บเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นคือ แปดร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน
ครับผม
นั่นหมายความว่าเงินสดที่ติดลบตรงนี้ครับ เกิดจากบรรทัดนี้ล้วนๆเลยครับ คือเงินลงทุนในหลักทรัพย์เพื่อค้า
อืม
นั่นหมายความว่าในรอบนี้มีเกิดการลงทุนในหลักทรัพย์เกิดขึ้นครับ
อืม
ก็คือจ่ายเงินออกไปเพื่อที่จะ
ไปลงทุน
ลงทุน อ่า แล้วพอจ่ายเงินออกไปมันก็เลยกลายเป็นติดลบครับ
ครับ
ซึ่งหมายความว่าเซมิโก้นั้นค่อนข้างเล่นบท
ครับ
aggressive ครับพี่อันติ น่าจะเดินหน้าเต็มที่ครับ
เกม อืมเกมลุกเกมลุกฮะ
น่าจะเปิดเกมลุกครับ เลยทำให้ปี ห้าเก้า นั้นมีกำไรจากการลงทุนเพิ่มขึ้น ถ้าไปเปิดดูกราฟของเซ็ต ในช่วงปี ห้าแปด ดีไหมครับ เผื่อจะได้เห็นภาพว่าเขาเล่น
อื ม
เล่นกันยังไง ซึ่งผมขอเปิดเว็บที่ ผมใช้งานอยู่ประจำนะครับ
เอออันนี้เว็บอันดับหนึ่งของประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ของประเทศเลยฮะ ผมไม่รู้มีใครเคลมคำพูดนี้หรือยังฮะ แต่ผมขอพูดก่อนแล้วกัน
<laughs>
<laughs> จะได้เป็นอันดับหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวพูดทีหลังเดี๋ยวเป็นอันดับสองครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่อติ เซ็ต Index น่าจะอยู่ประมาณช่วงนี้ครับ
ครับ
พันสาม พันสี่ ต้นๆนี่ฮะ ฉะนั้นการที่เขามีกำไรในช่วง
ครับผม
เอ่อ สิงหาอะไรเงี้ย ผมว่าไม่แปลกครับ
ครับผมอืม
นะ
ก็จริงครับ
ก็เคลียร์ประมาณนี้ โอเค
เนาะมันก็
ยู เค โหวตครับ โหวตออกช่วงนี้ หุ้นลงไปนิดเดียวเองนะครับ
ครับ
อันนี้ อันนี้กับอันนี้อะไรนะ สิบสอง สิบสอง กันยากับ สิบ สิบสาม ตุลาเนี่ย ผมว่าทราบโดยชั่วกันอยู่แล้ว
ครับส่วน
วันนี้มีอะไรนะ
อันอันอันนั้นอันนั้นก็
ลือเหมือนกัน
เป็น ลือครับ
นะ น่าจะเป็นข่าวลือ โอเค เดี๋ยวผมจะมามาร์กไว้ให้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อันนั้นลือแน่ ครับ
ครับ ก็เอาตามนั้นแหละครับ พอเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เอ่อ ขี่หลังเสือจะลงได้ไหมครับ คุณชัยโรจน์ถาม
ลงก็โดนเสือกัดครับ
<laughs>
ผมแกล้งละแกล้ง แกล้งแกล้งคุณ
เอ่อ คุณผีน้อยบอกว่าถ้ายากอาจารย์นุ้ยเยอะครับ น่าจะลงได้นะครับ อ๋อ ไม่เป็นไรฮะ คือ มันถ้ามันลงไม่ได้ผมก็นอนบนหลังเสือนั่นแหละครับ ไม่เห็นยากตรงไหนเลย อยู่กันแบบนั้นแหละ
อยู่ไป <laughs>
<laughs> แต่อยู่แล้วแค่อาจจะอดตายแค่นั้นเอง เพราะมันไม่มีปันผลนะฮะ
อืม
อ่า เชิญพี่ขันติต่อเลยครับ
โอเคครับ ฟังเพลงฟังเพลง
แต่ผมแวะไปดูให้ครับ
อ่า
จะได้เคลียร์
นะครับก็ยิง ASP ตะกี้อ่าผมก็ มีฮะอ่ะทำมาแล้วครับก็ประมาณนี้
สวัสดีคุณแม็กซิโมครับ หายไปนานเลยนะ ตามพี่ขันติเอา
ครับก็นี่ครับก็ประมาณนี้ฮะก็คือไตรมาสสามออกมาก็ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าดีกว่าในเอ่อหลายๆไตรมาสที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ครับผมก็สามไตรมาสก็มา ศูนย์จุดสองห้าห้า ก็คิดว่ามีโอกาสที่จะแซงปีที่แล้วไม่น้อยครับแบบนี้นะครับแต่ปีที่แล้วฐานต่ำนะแต่ถ้าเทียบปีห้าเจ็ดฐานสูงทีเดียวนะ อันนี้ก็อ่ะแต่มันคือเป็นเรื่องในอดีตครับ <laughs> ผมว่า
ครับ
ดูกันที่ปัจจุบันและก็อนาคตกันดีกว่านะครับครึ่งปีแรกก็ปันผลมา ศูนย์จุดหนึ่งสอง บาทต่อหุ้นครับผมก็ปีที่แล้ว payout ค่อนข้างจะสูงในตัวเลขที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ผมย้อนไปก่อนหน้านั้น สองสาม ปีเหมือนกันลองไปเปิดดูเล่นๆละเฉลี่ยเฉลี่ยเขาจะอยู่ประมาณ payout ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ครับก็ต้องไปคาดเดาตรงนี้แล้วก็ค่อยมาดูว่า payout ให้เราจะสันนิษฐานว่าให้เท่าไหร่แล้วก็จะออกมาเป็นปันผลรอบหลังประมาณนี้ครับ ครับก็จากราคาหุ้น สามจุดสี่ ก็ต้องไปคำนวณกันดูนะครับอ่า นะเราคงเราคงบอกได้แค่นี้เราคงบอกมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ใช่ ถูกต้องครับ ไม่ควรพูดอะไรมากกว่านั้นนะ
ครับ
ครับ
ครับ